เออ
สวยพี่ตัวโดดมา
เปลี่ยน
มึงนี่แหละมึงเจ็ดอาพีจีกูแน่นอนจังหวะนี้แหละ
เอาให้แก ข้างบนนะข้างบนนะ
อืมเรียบร้อยวะอืมนี่กกบกกกบกหลังกกบกมาง่ายมากนะแต่ว่าดาวแล้วดาวแล้วโบดูมันมีน้ำซุปเจ้าของปะ ใส่กระสุนอาพีจีไม่ได้เลยสวย
อยู่ข้างล่างเลยไอ้สั้นแรก
ตอนแรกนะเนาะนี่แหละกระสุนนี่โอ้
เอาต่ำบ่ถือมันเป็นโซฟเลย
ยของ แมนแมน
นักแล้วล่ะ
มันโดดสักมาจากทางไหนบุญน่ะนะ
มันมันมาแต่หอหอหอไงแก
หอมีคนหลายบ่เลย
เห็นสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัวไปค่อยไปได้ดีที่สูงก่อน
หีด หีดปะนี่
มันมันมันกำลังวิ่งเข้าสู่ชุบ
ปั่นป่วนมันตีปั่นป่วนตี
เฮ้ยครบเลยแกครบได้แกครบได้
เดี๋ยวไปเลย
ดาวนึงบักสไนเปอร์ดาวนึง
Double kill.
ดาวนึงดาวนึง
ดูนะ โอ้ขาวยิงคมว่ะ
อีกตัวนึงอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่น่าคอย
ดาวอีกดาวอีกดาวอีกบักพี่เป้าเด้
Triple kill.
อย่าเฝ้านะอย่าเฝ้านะยังดาวสองนะ
หมดไหมหมดไหมหมดไหม
ดาวซื้อๆอาจจะมีอีก จอบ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 
ก็ไม่ของอย่างนั้นเหรอซุ่มหานี่
บ้าวสตีฟยูอัน อันออสเตรเลียแม่นบ่
สวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์
เออสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
<laughs>
ไปยังออสเตรเลีย
โอ้ยกูจะเป็นแต่ทางเลี่ยๆพุ่นละกูกระไดลงแล้วสู
เอาชีพไปใกล้
ก็มาเรียเนาะ
มีชีพนะ
เอาเลยเตี๋ยเด่นเอเคแล้วไอ้หาจะแม็กลั่นแม็กลั่น
มักเรียกก็ต้องไปเรียกอย่างเดียวแล้วเนาะ
เออโอ้ยหน่อย เอ้าสตีฟถืออะไรเฮ้ยหมอนี่
แต่เข้ามาอุปกรณ์ แต่เข้ามาอุปกรณ์ก็
เฮ้ยมันชุบกันหนาวนี่
พบศัตรูแล้ว
แม่งสีแล้วเหรอวะ
กำลังไปใกล้ หีดมันไหมหีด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 มัน
เดี๋ยวลอยมันเดี๋ยวลอยมันมันอยู่ฟังพูดวะ
มันก็สูบเร็ว
Quadra kill.
อืม
มันก็หมดอ่ะ
ดับแมวเลย
เออแตกเลยฝักข้าเดี๋ยวตัวเดียวมันนั่งเด้ากกเสาอยู่เมื่อมับเมื่อมับอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ สิบสิบหน่วยวะ เนี่ยผู้ใดมาผู้ใดมาเก็บเสียง
ตัว วัดแต่
มันชุบเจ้าของมันชุบเจ้าของ
บอสในเด้อนะคือเจ้าของ
ด้วยแบบด้วยแบบเลย
อืม
โว้โว้โว้ฮานี่โว้ยบุญบุญหลัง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 
เอามาแต่ใส่อีบอกเป้าดิบอกพี่เป้าดิ
Dominating.
เอา
ต้นว่าเด้อมันอ่ะ
เนี่ยสวบหนังพยาบาลไอ้ตัวเก็บเอา เฮ้ยหลังอีกหลังอีกหลังอีกตีตีต่ำมันเตีย
มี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 ต้นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ดาวตีดาวตี
Unstoppable.
ทำดีตีทำดีสวยเดี๋ยวเอากระสุนกัน
ไปโดนแล้วเด้อไปโดนเนี่ยมีมากแล้วตัวทัวแล้วเช็คแล้วโอ้โหดูดูแสงแสงแสง
สามตัวสามตัวมองตู้เลยมองตู้เลย
โอ้
พบศัตรูแล้ว
เอาสี่ตัวอยู่ใกล้ๆเขานี่มองไหนวะ ถึงฟ้า ลงในโกดังตัวนึงเมื่อกี้เห็นแวบๆ
มาบ้านนี่แล้ว
ปันชุบปันชุบปันชุบ
อยู่เครื่องบ้านเอวเนี่ยยิงไงเครื่องบ้านเอวยิงไง เครื่องบ้านเอวยิงไงเครื่องบ้านเอวน่ะ
แล้วโดนได้ป่ะ มันวิ่งไปไหนไหม
เอาเลยนะชัวไอ้ฮีดบักผีเป้าเดี๋ยวก่อน
Rampage.
ไหวนะไหวนะไหวนะ
ดาวหนึ่ง
อีห่อนี่
คนละตัวนะ
Killing spree.
มีตัวมันได้กันละ
ซุบกันซุบกันซุบกัน เก็บของตีเก็บของ
ตายบ่อยไก่
ดับแนวแล้วอีบึงแม่มันยังล่มอยู่มันยังล่มอยู่
อีบึงตายไป
มั้งหรือเปล่าวะ มอไซค์สตาร์ทมาเอาเด้อนั่นเขาวงกันห่อจากว่าดิไป ไม่ทำงานบ่ละ ไอ้ว่าเขียวไอ้ว่าขวาเขียว
ตายเลยแล้ว
Killing spree.
เออบักตีขึ้นดาบเดียวตี ตีตัวเฮ็ดหยังอ่ะ
นี่
ตี
มีตัวยิงมีมีตัวยิงผมไหมไง
ยิงจังไหน
นี่
พบศัตรูแล้ว
มันมีตัวยิง
บ่
บุดูมันยิงมาจากไหน
ไอ้กินข้าวเลยไอ้บ่ได้กินข้าวเลยล่ะแมนยังไม่กินข้าวเลย
เดี๋ยว รถสามหลอดตู้ม่วง
แมน
รถสามหลอด
รอกินพร้อมน้องกันแหละ
แม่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 
อยู่ใส่อะ
ดาวดาวสามหลอดดาว
สวยมีเดียนสี่พันบุเดแต่ว่ากูไปหยิบหาบอกสู้หนาวนี่ เฮ้ยยิงบ่ถือกวะสวย
ฝากที่เหลือเด้อใครเขาว่างทันปุ๊บปุ๊บ
แต่เตียบตัวชุบได้อยู่นะ
ได้อยู่เตะเขาว่างได้บ่ ต้องหักอายมาที่หนึ่งก่อน
พี่แบงล้างเข้าพี่แบงล้างเข้า
ตายเลยแล้วตายเลยแล้วคน เก็บให้พักเก็บเก็บ ให้พักบนบนเต็มเลย
ตีตีมันลงไหมหนาตัวตีอยู่บ้านหลังเดียวกันตีมันลงไหมลงกับตัวได้เมื่อกี้
เดี๋ยว อะไรฮะ
เออถือเจ้าของแม่งไม่อยู่ยิ่งหรอไหม
ไอ้ว่าเนี่ย ไม่พัก
เขาเสีย ได้บ้องถึงอ่ะ
มาเล่นพวกกันไหมไม่มามาเล่นพวก
Killing spree.
แตกนึงขบวนแตกนึง
นี่นะแถวลงรถ
ล้างของของวงเฮ้ย
เออมันอยู่ฝั่ง
แถวลงรถนะแถวลงรถนะ ไกแถวลงรถอย่างนี้
สตีฟ
โอ้ ล้างยิ่งเลยอ่ะ
ตีตีตี
พบศัตรูแล้ว ใส่มือจอน
ตายแล้วมันตายแล้ว
เสาไฟเสาไฟบนนั่นน่ะเสาไฟสองตัวไหมขวา
เยอะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแบกเลยเนี่ย
พี่เหี้ยเลยวะ
ดักเลยตรงไม่ได้
เสาไฟน่ะสองตัวน่ะ
กระสุนไอเหลือสามสิบเก้านัดเองเดี๋ยว ต้องเล่นหัวตีต้องเล่นหัว
ไม่ไปเลยด้วย ร้อน
ลง
ก็แค่ไหนเห็นไหม
ลบลบลบนี่
กระสุนไอเหลือยี่สิบนัดตี
Killing spree.
อยู่ข้างบนเขา
กระสุนได้เหลือสองนัดตี
มาแบ่งกันมา
ตีตัวบักมีกระสุนปะ เฮ้ยจนแต่ว่าเฮ้าแม่โซบักหลายแต่ว่าบ่ได้เก็บยังเลย เพราะหลังเข้าตัวนึงเหรอ
แม่แม่ไอ้บัวแดง
ว่าต้องยานตี ต้องเล่นระยะประชิดอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ ระวังแต่อีหลังอะแล้ว
บักสายมือนะบักสายมือนะบักสาย
Killing spree.
โอเคเหลือแตหนาละ
ดาวไปแล้วแก
เออเออตั้งประติด แม่งกระสุนหน่อยปัญหา
เทิงก่อนอ่ะเทิงก่อน
กระสุนกูเบิดเฮ้ยกระสุนไอ้เบิด
บักเขาเลยเออ เชิงหมดไกลแค่ไหม
ไม่เก็บที่พร้อมอ่ะ
กระสุนไอ้เบิด มีกระสุนเหลือๆป่ะ
สน มีแต่เหรียญ
โอ้ตีมาสามตัวได้ปะ
บ่เป็นอย่างตีมันจะเกียร์เขาเนาะ
เออสบาย ใกล้แล้วเก็บเบิดละ ก็เปิดได้ดาวตัวอ่ะตัวหน่อย
โอ้โหบรอดปะ
ลาละตัวหนึ่งละสี่ห้อง อืม
กระสุนหมดเลย
มาได้ได้
สามตัวได้ปะ
เมียมเอ้ยบักภาคเมื่อขัดกระสุนกูเหลือแล้วมึงน้ำบ่ได้เกิดดอกสามตัวดิ อืม